สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องราวของมัตสยาวตารค่ะ ซึ่งก็คืออวตารแรกของพระวิษณุเลยใช่ไหมคะ ที่ท่านมาในรูปปลา เพื่อเหมือนกับมากอบกู้โลกกอบกู้ธรรมะ ในช่วงที่แบบโลกกำลังจะสิ้นสุดวัฏจักร หรือที่เรียกว่าสิ้นกันนะคะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความที่เราคัดสรรมาแล้วในหัวข้อ มัตสยาวตาร การกอบกู้ปัญญาจากความโกลาหลนะคะ เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจเรื่องราวนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นอีกนิด แล้วก็ดูว่ามีความหมายเชิงสัญลักษณ์อะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วมันจะให้แง่คิดอะไรกับเราในยุคนี้ได้บ้างนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการรักษาปัญญาให้รอดพ้นจากความสับสนวุ่นวายต่างๆ ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มสำรวจเรื่องนี้กันเลยดีกว่านะคะ
คืออวตารเนี่ยไม่ใช่แค่นิทานนะครับ แต่มันเป็นการสำแดงพระองค์ของเทพเจ้าสูงสุดในรูปแบบต่างๆ กันไป เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง ส่วนใหญ่ก็เพื่อฟื้นฟูธรรมะตอนที่โลกมันเสื่อมสามลงไปนะครับ แล้วแต่ละอวตารเนี่ยเขาก็มองกันว่ามันสะท้อนลำดับขั้นของวิวัฒนาการด้วยนะครับ ทั้งทางชีวภาพอย่างจากปลาไปสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์บกจนมาถึงมนุษย์ แล้วก็ทางจิตวิญญาณด้วย เพราะฉะนั้นมัตสยาวตารที่เป็นปลาเนี่ยก็เลยถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ สำคัญมากครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เป็นการปูพื้นฐานที่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ งั้นเรื่องราวของมัตสยาวตารนี่เริ่มต้นยังไงคะ
เรื่องมันเริ่มที่กษัตริย์องค์หนึ่งครับ ท่านทรงธรรมะมากๆ ชื่อว่าพระสัตยวรัตซึ่งต่อมาเนี่ยท่านก็จะกลายเป็นไวยวัสวัตมนู หรือที่เราเข้าใจกันว่าเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ในยุคปัจจุบันของเรานี้แหละครับ ท่านเป็นคนที่มีศรัทธาในพระวิษณุสูงมาก แล้วก็แบบว่ามุ่งมั่นแสวงหาความจริงอยู่ตลอดเวลา
แล้วท่านไปเจอกับปลาตัวนี้ได้ยังไงคะ
คือวันหนึ่งนะครับ ตอนที่พระสัจวัตกำลังทำพิธีบูชาริมแม่น้ำท่านก็วักน้ำขึ้นมาจะถวายบูชาตามปกติ แต่ปรากฏว่าในอุ้งมือนั้นน่ะมีปลาตัวเล็กๆ จิ๋วๆติดขึ้นมาด้วย แล้วปลาตัวนั้นก็พูดได้ครับ
พูดได้เลยเหรอคะ
ครับ พูดขอความคุ้มครองจากปลาใหญ่ที่อาจจะมากินมันนะครับ ด้วยความเมตตาของท่านสัจวัตท่านก็เลยเอาปลาใส่ในหม้อน้ำเล็ก ๆ ของท่านไปก่อน
แล้วปลาก็คงไม่ใช่ปลาธรรมดาแน่ ๆ ใช่ไหมคะ
ไม่ธรรมดาเลยครับ ปลาตัวนั้นโตเร็วมากแบบโตพรวดพราดเลย จนท่านต้องย้ายไปใส่ภาชนะที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จากหม้อน้ำก็ไปโอ่งดิน จากโอ่งก็ไปสระน้ำไปทะเลสาบ จนสุดท้ายคือไม่มีที่ไหนใหญ่พอแล้ว ก็ต้องเอาไปปล่อยในมหาสมุทร แล้วพออยู่ในมหาสมุทรเท่านั้นแหละครับ ปลาตัวนั้นก็ขยายร่างใหญ่โตมโหฬารเลย เปล่งประกายสีทองอาราม มีเขาใหญ่ๆเขาเดียวอยู่บนหัว แล้วก็เผยความจริงออกมาว่าแท้จริงแล้วตนคือพระวิษณุนั่นเอง
โห พอเป็นปลาทองยักษ์มีเขานี่ เรื่องเปลี่ยนไปเลยนะคะ แล้วพระวิษณุปรากฏตัวในร่างปลานี่เพื่ออะไรคะ
พระองค์มาแจ้งข่าวสำคัญครับ บอกกับมนูว่า อีกไม่นานแล้วนะ โลกจะถึงการสิ้นสุดของยุค หรือที่เรียกว่าเก่านะครับ ซึ่งมันเป็นวัฏจักรเวลาที่ยาวนานมากในจักรวาลวิทยาฮินดู ทุกอย่างจะถูกทำลายด้วยน้ำท่วมครั้งใหญ่เลย แต่ท่านไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าท่านน่ะถูกเลือกแล้ว ให้เป็นผู้สืบทอดชีวิตและก็ปัญญาไปสู่ยุคใหม่
การที่พระองค์เลือกมนูโดยเฉพาะนี่ มีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
น่าคิดนะครับ การเลือกมนูผู้ทรงธรรมเนี่ย มันก็สะท้อนให้เห็นว่า คุณธรรม ความเมตตา แล้วก็ความมุ่งมั่นในสัจธรรมเนี่ยแหละครับ เป็นคุณสมบัติสำคัญที่เหมือนกับดึงดูดการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ โดยเฉพาะในยามที่โลกกำลังเจอวิกฤตใหญ่ๆ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วภารกิจที่มนูได้รับมอบหมายมีอะไรบ้างคะ
พระวิษณุก็สั่งให้มนูสร้างเรือครับ เรือลำใหญ่ ๆ เลย แล้วก็ให้รวบรวมสิ่งจำเป็นสำหรับการเริ่มต้นใหม่หลังจากน้ำลดแล้ว ก็จะมีเมล็ดพันธุ์พืช สัตว์ต่างๆ ทุกชนิดเลยนะครับ แล้วก็เหล่าสัปตฤษีหรือมหาฤาษีทั้ง 7 ท่าน ผู้เป็นเหมือนคลังปัญญาความรู้โบราณ และที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือคัมภีร์พระเวทครับ ซึ่งเปรียบเหมือนพิมพ์เขียวแห่งความรู้และธรรมะ ที่จำเป็นต่อการสร้างโลก สร้างสังคมขึ้นมาใหม่
แล้วตอนน้ำท่วมนี่จะรอดกันยังไงคะ เรือลำเดียวกับน้ำท่วมโลก
พระวิษณุก็บอกวิธีครับว่า พอน้ำเริ่มท่วมเนี่ย ให้มนูเอาทุกอย่างที่รวบรวมไว้ขึ้นเรือไปเลย แล้วเดี๋ยวพระองค์จะปรากฏในร่างมัตสยะ หรือร่างปลานั่นแหละครับ อีกครั้งทีนี้ให้ใช้พญานาควาสุกรี ซึ่งเป็นราชาแห่งนาคที่ทรงพลังมากๆเนี่ยมาผูกเรือเข้ากับเขาของพระองค์ แล้วพระองค์ก็จะลากจูงนำทางเรือฝ่าพายุฝ่าคลื่นลมไปสู่ที่ปลอดภัยเอง
แล้วมนูก็ทำตามนั้นทั้งหมดเลย
ใช่ครับทำตามเป๊ะๆเลย พอถึงเวลาที่กำหนดน้ำก็มาจริง ๆ ครับ ท่วมโลกเลย ทุกอย่างจมหายไปใต้มหาสมุทรหมดเลย แล้วมัตสยะก็ปรากฏกายขึ้นตามสัญญา มนูก็ใช้พญานาคผูกเรือกับเขาปลา แล้วการเดินทางฝ่าความโกลาหลครั้งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้น
ระหว่างเดินทางที่ดูยาวนานแล้วก็น่าจะน่ากลัวมากๆเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมคะ
จุดนี้น่าทึ่งมากครับ คือขณะที่เรือลอยเคว้งคว้างอยู่กลางพายุ กลางความมืดมิดนะครับ มัสยะไม่ได้แค่ลากเรือนำทางไปเฉยๆนะครับ แต่พระองค์ยังได้ถ่ายทอดความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ให้กับมนูแล้วก็เหล่าฤาษีบนเรือด้วยคำสอนเหล่านี้นี่แหละครับ ที่ต่อมารวบรวมไว้เป็นมัตสยปุราณะ ซึ่งเป็นคัมภีร์ปุราณะสำคัญเล่มหนึ่งเลย เนื้อหาก็เกี่ยวกับจักรวาล การสร้าง การทำลาย หน้าที่ธรรมะ คือครบถ้วนเลย อันนี้มันแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการรักษาการถ่ายทอดปัญญา แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตที่สุดก็ตาม
แต่เหมือนจะมีอุปสรรคสำคัญอีกอย่างเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ที่เกี่ยวกับคัมภีร์พระเวท
ใช่ครับ ใช่ในช่วงที่ กำลังโกลาหลกันอยู่นั่นแหละครับ มีอสูรตนหนึ่ง ชื่อไหครีวะ ดังตำนานก็บอกว่ามีหัวเป็นม้านะครับ อสูรตัวเนี้ยแอบเข้าไปขโมยคัมภีร์พระเวทมาจากพระพรหมซึ่งเป็นผู้สร้างโลกตอนที่ท่านกำลังบรรทมอยู่
โอ้แล้วการที่พระเวทหายไปนี่มันส่งผลร้ายแรงขนาดไหนคะ
ร้ายแรงมากครับ เพราะพระเวทนี่คือรากฐานของความรู้ของธรรมะทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าไม่มีพระเวทเนี่ย พระพรหมก็สร้างโลกขึ้นมาใหม่หลังน้ำลดไม่ได้ หรือสร้างได้ก็ไม่ถูกต้องไม่สมบูรณ์ มันก็เหมือนสถาปนิกที่ไม่มีแบบแปลน ไม่มีพิมพ์เขียวนะครับ จะสร้างตึกได้ยังไง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการกู้พระเวทคืนมาเนี่ยเป็นภารกิจที่สำคัญมากๆเลย
แล้วแบบนี้มัสยะก็ต้องลงมือเองเลยสิคะ
ถูกต้องครับ หลังจากที่นำทางเรือของมนูไปถึงที่ปลอดภัยแล้วเนี่ย มัสยะก็ดำดิ่งลงไปในมหาสมุทรเลยครับ ไปต่อสู้กับเจ้าอสูรไหครีวะ จนชิงคัมภีร์พระเวทกลับคืนมาได้สำเร็จ แล้วก็นำไปถวายคืนแด่พระพรหมเพื่อให้กระบวนการสร้างโลกใหม่เนี่ยดำเนินต่อไปได้อย่างถูกต้อง อันนี้แหละครับ คือการกอบกู้ปัญญาที่แท้จริงเลย
จะพายเรื่องก็จบลงด้วยดีนะคะ
ใช่ครับ พอสถานการณ์คลี่คลาย น้ำลดลง เรือของมนูก็ไปจอดเทียบที่ยอดเขาหิมาลัย แล้วมนู เหล่าฤาษีพร้อมกับเมล็ดพันธุ์สรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็ได้เริ่มต้นสร้างโลก สร้างอารยธรรมขึ้นมาใหม่ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของมนุษยชาติในยุคปัจจุบันของเรานี่เองครับ
โอ้โห ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว รู้สึกว่ามันมีสัญลักษณ์ มีความหมายที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่เยอะมากเลยนะคะ แล้วทั้งหมดนี้ถ้าจะให้ถอดรหัสออกมาเป็นสัญลักษณ์ มันจะหมายความว่ายังไงได้บ้างคะ
แน่นอนครับ เรื่องนี้ตีความได้หลายชั้นหลายมิติมากๆเลยครับ ลองดูสัญลักษณ์หลักๆ นะครับ อย่างมหาสมุทรที่เว้งว้างก่อนน้ำท่วม หรือแม้แต่น้ำที่ท่วมโลกเนี่ยบ่อยครั้งจะถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของจิตใต้สำนึกของเรานะครับ คือมันกว้างใหญ่ มีทั้งความสับสนวุ่นวาย หรือคือความไม่รู้ และก็มีขุมทรัพย์แห่งปัญญาซ่อนอยู่ด้วยเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนทะเลที่มีทั้งคลื่นลมและไข่มุกใช่ไหมคะ
<laughs> ประมาณนั้นเลยครับ แล้วน้ำท่วมโลกล่ะครับ อันนี้ก็เปรียบเหมือนพลังของอวิชชา คือความไม่รู้ หรือตัณหา ความอยาก มายา ความหลงผิดต่างๆ ที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตเรานะครับ มันบดบังความจริงทำให้เราหลงทางไป
แล้วปลาหรือมัสยะล่ะคะ
ปลานี่คือตัวแทนของแสงนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ หรืออาจจะเป็นปัญญาญาณภายในของเราเอง intuition หรือ higher consciousness ที่ช่วยให้เราสามารถลอยตัวขึ้นเหนือกระแสความสับสนวุ่นวาย หรืออวิชชานั้นได้ ไม่จมลงไปกับมัน
ส่วนเรือของมนูก็น่าจะเป็น
เป็นศรัทธาครับ แล้วก็วินัยและคุณธรรมด้วย เปรียบเหมือนยานพาหนะที่เราต้องสร้างขึ้นมาเองนะครับ ด้วยการปฏิบัติ การฝึกฝนตนเอง เพื่อใช้ข้ามพ้นพายุแห่งชีวิต และการเปลี่ยนแปลงไปให้ได้
แล้วพญานาควาสุกรีที่ใช้ผูกเรือล่ะคะ อันนี้น่าสนใจ
พญานาคเนี่ยมักจะถูกเชื่อมโยงกับพลังกุณฑลีนีครับ คือพลังชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน ซึ่งถ้าเราปลุกให้ตื่นขึ้นมา แล้วก็ควบคุมได้อย่างถูกต้องเนี่ย มันจะสามารถเชื่อมโยงเราเข้ากับพลังงานที่สูงส่งกว่า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ก็เหมือนเชือกที่เชื่อมเรือไว้กับปลานั่นแหละครับ
สุดท้ายคัมภีร์พระเวทที่กู้คืนมาได้
อันนี้ก็คือการฟื้นฟูภูมิปัญญาและความรู้แจ้งนั่นเองครับ เป็นสัจธรรม เป็นหลักการที่ทำให้ชีวิตทำให้โลกกลับมาเจริญงอกงามได้อีกครั้ง หลังจากที่ถูกความไม่รู้หรือความชั่วร้ายบดบังไป แล้วถ้ามองในภาพกว้างขึ้นไปอีกนะครับ เรื่องนี้ยังสะท้อนแนวคิดเรื่องวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณด้วยนะครับ คือจากรูปแบบที่ดูเรียบง่ายอย่างปลา ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตในขั้นต้นๆเลย มาสู่การตระหนักรู้ในระดับที่สูงขึ้นของมนุษย์ ก็คือมนู มันแสดงให้เห็นว่าการสำแดงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ตามระดับการรับรู้ของผู้คนด้วยครับ
ฟังแล้วบทเรียนจากเรื่องนี้เอามาปรับใช้กับชีวิตเราได้จริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าโบราณเลย มีข้อคิดสำคัญอะไรบ้างคะ ที่เราน่าจะเก็บไปคิดต่อหรือเอาไปใช้ได้จริง ๆ
มีหลายประเด็นเลยครับ ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆ ผมขอลองสรุปเป็นแก่นหลักๆ สัก3-4 ประเด็นนะครับ หนึ่งคือศรัทธานำทางฝ่าความโกลาหลครับ คือในช่วงเวลาที่ชีวิตเราเจอวิกฤต เจอความสับสนความไม่แน่นอน เปรียบเหมือนน้ำท่วมนะครับ การที่เรายึดมั่นในศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในความดีหรือในศักยภาพตัวเองเนี่ย มันจะเป็นเหมือนสมอเรือครับ แล้วก็อาจจะเปิดทางให้เราได้รับการนำทาง หรือความช่วยเหลือแบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ เหมือนที่มนูได้รับความช่วยเหลือจากมัสยะ ก็เพราะความเชื่อมั่นและคุณธรรมของท่านเอง
ค่ะ ข้อนี้น่าจะให้กำลังใจหลาย ๆ คนได้เลยนะคะ
ครับผม ข้อ 2 คือคุณค่าอันเป็นนิรันดร์ของปัญญาและธรรมะ เรื่องการที่พระเวทถูกขโมยไป แล้วต้องไปกู้คืนมาเนี่ย มันเน้นย้ำเลยครับว่า การรักษาปัญญา หรือหลักการที่ดีงามเอาไว้น่ะสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นความรู้จริยธรรม คุณค่า หรือความเมตตา สิ่งเหล่านี้คือรากฐานจริง ๆ ของความเจริญงอกงาม เราทุกคนก็มีหน้าที่ต้องปกป้อง ถ่ายทอด แล้วก็ดำเนินชีวิตตามหลักการเหล่านี้ เพื่อไม่ให้มันหายไปกับกระแสความเปลี่ยนแปลง หรือความหลงผิดต่างๆ
เหมือนเป็นแก่นที่เราต้องรักษาไว้ให้ได้นะคะ
ใช่ครับ ประเด็นที่ 3 คือวัฏจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นใหม่ น้ำท่วมโลกที่ดูเหมือนการทำลายล้างที่น่ากลัวมากๆเนี่ย จริงๆ แล้วมันกลับเป็นการชำระล้างเพื่อการเริ่มต้นใหม่นะครับ อันนี้สอนให้เรามองว่า ทุกๆการสิ้นสุด ความสูญเสีย หรือความผิดพลาดในชีวิตเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็นจุดจบเสมอไป แต่มันอาจจะเป็นการเปิดทางไปสู่โอกาสใหม่ๆ การเติบโต หรือการฟื้นฟูที่ดีกว่าเดิมก็ได้ ถ้าเราเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกับมันได้
มองวิกฤตให้เป็นโอกาสได้
ประมาณนั้นครับ และข้อสุดท้ายที่อยากพูดถึงก็คือ พลังของการกระทำเล็กๆ ด้วยใจเมตตา การที่มนุษย์ช่วยปลาตัวเล็กๆ ในตอนแรก ด้วยใจเมตตาธรรมดาธรรมดาเลย ไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนเนี่ย กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การได้รับความช่วยเหลือ ได้รับการเปิดเผยสัจธรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อคิดว่า ความเมตตา ความอ่อนน้อมถ่อมตน แม้จะดูเล็กน้อยเนี่ย มันก็สามารถเป็นประตูเชื่อมเราเข้ากับสิ่งดีงาม หรือความจริงที่สูงส่งกว่าได้เหมือนกันนะครับ
ประเด็นเหล่านี้ทรงพลังมากเลยค่ะ โดยเฉพาะในโลกยุคปัจจุบันที่แบบเต็มไปด้วยความซับซ้อน ความเปลี่ยนแปลงก็เร็วมาก ข้อมูลข่าวสารก็เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วเรื่องราวโบราณแบบนี้จะให้แนวทางอะไรกับเราในการรับมือกับน้ำท่วมยุคใหม่พวกนี้ได้บ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นความสับสนทางข้อมูลข่าวสาร ความท้าทายทางจริยธรรม หรือแม้แต่ความรู้สึกเคว้งคว้างส่วนตัวของเราเอง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เรื่องมัตสยาวตารเนี่ย มันเหมือนกระตุ้นให้เรากลับมาสำรวจพระเวทที่อยู่ข้างในตัวเรานี่แหละครับ ซึ่งก็คือแก่นแท้ของจริยธรรม คุณค่าพื้นฐาน ความเห็นอกเห็นใจ หรือปัญญาญาณของเราเอง ในยุคที่สิ่งเร้าภายนอกมันดึงความสนใจเราไปตลอดเวลาเนี่ย การที่เราหันกลับมาดูแล มายึดมั่นในหลักการภายในเหล่านี้ก็เหมือนกับการรักษาคัมภีร์อันล้ำค่าของเราไม่ให้ถูกกระแสความวุ่นวายพัดพาไปนั่นเองครับ
คือให้กลับมาหาแก่นของตัวเอง
ใช่ครับ และเราทุกคนก็สามารถสร้างเรือของตัวเองขึ้นมา เพื่อรับมือกับอุทกภัยในชีวิตได้เหมือนกันครับ เรือลำนี้อาจจะสร้างขึ้นจากวินัยในตนเอง การปฏิบัติคุณธรรมต่างๆ การฝึกฝนจิตใจให้มั่นคงนำทางด้วยปัญญาที่ได้มาจากการเรียนรู้ การใคร่ครวญ การเท่าทันอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง ยึดเหนี่ยวไว้ด้วยศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาในความดี ในศักยภาพของมนุษย์ หรือในพลังที่สูงส่งกว่าที่เราเข้าใจก็ตาม และรับการชี้นำโดยการตระหนักรู้ในตนเอง self awareness และการเชื่อมต่อกับมิติที่มันลึกซึ้งกว่าแค่ความคิดปรุงแต่งในชีวิตประจำวันของเรานะครับ
สร้างเรือของตัวเอง
ครับ แก่นสำคัญก็คือการบ่มเพาะความเข้มแข็งจากภายใน การรักษาคุณค่าที่สำคัญที่สุดของเราเอาไว้ แล้วเราจะพบว่าเราสามารถฟื้นคืนและก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอครับ แม้ว่าอุทกภัยนั้นจะเป็นวิกฤตการณ์ภายนอก หรือเป็นความวุ่นวายที่อยู่ในใจเราเองก็ตาม
เป็นการเชื่อมโยงที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้จากการสำรวจเรื่องมัตสยาวตารในวันนี้ก็คือ ชีวิตเนี่ยมันดำเนินไปเป็นวัฏจักรจริง ๆ การสิ้นสุดไม่ใช่จุดจบเสมอไป แต่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ปัญญา คุณธรรม ความเมตตาเนี่ยคือสมอที่แท้จริงที่จะช่วยยึดเหนี่ยวเราไว้ท่ามกลางความผันผวนของชีวิตนะคะ และที่สำคัญการนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือปัญญาญาณภายในเนี่ยพร้อมจะปรากฏแก่ผู้ที่แสวงหาความจริงด้วยใจที่เปิดกว้าง แล้วก็จริงใจเสมอ
ถูกต้องเลยครับ แล้วผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนให้ลองนำกลับไปใคร่ครวญกันต่อนะครับ ซึ่งก็ต่อยอดจากที่เราคุยกันมานี่แหละครับ ลองพิจารณาดูนะครับว่า การที่เราเริ่มตระหนักรู้ถึงอุทกภัยในชีวิตของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสับสน ความไม่รู้ ความกลัว หรือความทุกข์ต่างๆ เนี่ย การตระหนักรู้นั้นเอง มันอาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะเริ่มมองหามัตสยะ หรือแสงสว่างแห่งการนำทางจากปัญญาญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวเราได้อย่างไร และในตอนนี้มีปัญญาหรือคุณค่าสำคัญอะไร ที่เราจำเป็นต้องปกป้องและรักษาไว้ให้มั่นคงที่สุดในชีวิตของเราณวันนี้ การใคร่ครวญกับคำถามเหล่านี้ อาจจะนำทางเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น บนเส้นทางของแต่ละคนได้ครับ